สวัสดีครับ พบกับ DekBanNok นะครับ วันนี้มาหาบรินไม้นะครับ
นี่ครับ พริกหลวง ดู มันคือพริกหลวงนะครับ ดู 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 นี่ เก็บพริกหลวงนะครับ
มีปะ
พริกหลวง พูดได้อะไรไหมครับ
มะเขือ
มะเขือนะครับ มะเขือกับพริกหลวงนะครับ อันนี้คือ กำลังทำอะไรครับ อุ้ย
อะไร มะเต้า
แม่เต้านะครับ กินเกิน
ปู้นที่หาผู้ปู้นมาเจ้าของแต่อะ
เนี่ย โคตรเซียนอะ เนี่ย ดูกัน โคตรเซียนอะ แบบบ่ต้องตือนะครับ แบบบ่เอามือตือนะ ไปการกีบ
เอาละครับ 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 ผมรีบมาเด้อ เด้อ เด้อ เอาเตอะ ตุ้มหาง
เออ เอาเลย เฮ้ย
ไปบิด เดี๋ยวจะหมดแล้วนะ
ก็บับ อันนั้น จอกแก้ จอกแก้ จอกแก้
เด็ด
ก็บอกกี่เช็ดเตี้ย อาหมุน แขะบะ อากา น่าเวอร์นะ ได้เอาแหครับ มีห้าต้นหนึ่ง ขอไปเล่นมานะเด้อ เออ
แก่ก็บ่า เพ่ เพ่เนี่ย เอาได้ได้เนี่ย เอาได้ได้เนี่ย เออ รอดิ้นเยอะเหรอ ไป ไป
อี เอ้ย จะตกหรือเปล่า จะตกหรือเปล่า ไอ้ยา ฝีมือเหมือนกันนะครับเนี่ย โชว์ครับ มาโชว์ครับ จะไปตกลงหัวเด้อ
เอาอย่าไปเกี่ยว เอาอย่าไปเกี่ยว เอาอย่าไปเอ้
ย ฝีมือมันหลายนะครับ เว้ย หมดแล้ว
แกะได้ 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 แกะได้
แกะแล้วแกะนั่นน่ะ
แกะ แกะ ให้ใส่ห่อไว้ดีๆ ดีๆ เอา แกะเนี่ย แกะเดียวเนี่ย เดี๋ยวแกะ
ดูฝีมือ ฝีมือ ฝีมือ
ลุ้น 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 อุ้ย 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 อุ้ย
โอ้ย กูเกิดกันนี้ เว้ย
เฮ้ย ได้ ได้ ได้
เอ้ย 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 ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
ฝีมือแต่นะครับ เห็นนะครับ สุดยอดปะ
สุดยอดนะ
อาหารวีแกนนะครับ อาหารเวจิเทเรียน
จีลาบภูเขา
จีลาบ เฮ้ย
อันนี้นี่จีลาบบ่เนี่ย ของกิน ของกินสูงอะ
ของกินสูง เฮ้ย
ของกินสูง ของกินสูง เนี่ย มาถึงได้แล้วเนี่ย
แย่งแยะ แย่งแยะ
ลุ้น ลุ้น ลุ้น
แย่ง บ่เข้าจะลูก เข้าแล้ว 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 เอ้ย เรียบร้อยครับ พอแล้วครับ
ว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปใหม่ๆ ด้วยนะครับ
แหม กูเป็นเมนละ กูเป็นเมนละ โหดเกิน